เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพยาบังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งทักทายนะครับหรือเข้ามานั่งพูดคุยนะ เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะกับแฟนคลับทุกๆท่านนะ ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับนะครับนะ ทุกๆท่านที่เข้าสู่การเยี่ยมชมนะ เข้ามาสู่การเยี่ยมชมเขาเรียกว่าเครื่องรางนะ ของครูบาอาจารย์ของเรานะครับนะ และที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีด ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็คือได้มาวางให้ท่านได้รับชมนะครับนะจะเป็นมีดด้ามงาฝักงาหรือจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ นะหรือไม่จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะก็ พยายามที่จะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับวันนี้ก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการที่จะทำคลิปนะครับนะ ก็จะได้นำเอามีดด้ามไม้นะครับนะฝักไม้เล่มนี้นะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับเป็นด้ามไม้แกะลาย เขาเรียกว่า พระนารายณ์นะครับนะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ ท้าวเวสนะครับนะก็คืออีกด้านหนึ่งเป็น พระนารายณ์อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ท้าวเวสนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับนะ หยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับนี่ก็นะครับนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ เป็นด้ามไม้แกะนะครับนะเป็นด้ามไม้แกะนะ ก็ที่สำคัญเป็น มีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ที่สำคัญเป็นมีดหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็น ศิลปะของ ช่างสอนนะครับนะ ของช่างสอนนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับนะ มีดยุคกลางก็จะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2470 เป็นต้นมาจนถึงปีพ.ศ. 280 นะครับนะ480 นะ ผมก็ พูดไป นะครับนะก็คือ พลาดอยู่เรื่อยนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าอายุนะครับนะคนพออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยก็ พูดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละนะครับนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ถ้าพูดผิดไปนะครับนะพลั้งไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ มีเล่มนี้นะครับเฉพาะใบนะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่ เขาเรียกว่า11 นิ้วเลยทีเดียวนะครับนะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 17-18 นิ้วนะประมาณนี้นะครับนะเป็นควานช้างขนาดใหญ่นะ อันนี้ที่ท่านชมอยู่นะครับจะเป็นฝักนะไม้รัดด้วย เขาเรียกว่า เงินผสมแปะตั้งนะครับนะ เป็นแหมรัดก็คือเงินผสมแปะตั้งนะ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ เอาละนะครับพอชมในส่วนของภายนอกนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะ นะครับ นะครับปลดล็อกสักหน่อยนะ นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็ เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับนะ5พระองค์นะ เขาเรียกว่าเป็น ยันพุทธเจ้า5พระองค์นะ จะต่อคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับจริงๆก็นะครับวันไหนผมจะ มาเคลียร์ในเรื่องของคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะอย่างเดียวเลยนะ ก็บางคลิปก็จะมา พูดแยกนะครับนะก็คือความหมายของคำว่านะโมพุทธายะนะ ก็ มีแบบไหนอย่างไรนะครับนะ ก็เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ว่ากันง่ายนะครับนะ ก็จะเขาเรียกว่าเป็นยันที่ ในยุคโบราณนะครับนะใช้กันมานะ ถ้าคน ศึกษาดีๆให้รู้จักความหมายเข้าใจความหมายนะครับก็จะ ถือว่าเป็นยันที่ สูงสุดนะครับเรียกว่าสูงสุดนะ ถ้า ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนะหากเราท่องหรือว่าบริกรรมนะ คำว่านะโมพุทธายะได้นี่ก็ถือว่านะ จะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็จะมีแต่คนเมตตานะ เป็นยันที่เป็นมหาเสน่ห์นะครับนะก็เป็นพวก คงกระพันชาตรีนะครับนะเรียกว่าเป็นแคล้วคลาดอะไรต่างๆพวกนี้ได้หมดเลยนะ ถ้าเรามีจิตสูงๆนะครับนะ มุ่งมั่นที่จะ บริกรรมนะ เรียกว่าไปไหนมาไหนก็จะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะ ถือว่าเป็นยันที่โบราณนิยมใช้กันมานะครับนะ และก็นี่คือใบของมีดนะครับนะ ก็จะเต็มไปในเรื่องของคราบไคลนะครับนะความเก่านะ นะ บนใบมีดก็จะตอก เป็นบทอีปิโสเรือนเตี้ยเอาไว้นะครับนะตรงนี้นะ ต่อคำว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับก็จะตอกเอาไว้นะ เป็นงานของช่างสอนนะครับนะเป็นงานของช่างสอนนะ นี่นะครับตรงปลายมีดก็จะตอกคำว่านโมพุทธายะนะครับเอาตัวอุขนาดไว้นะ ตัวอุขนาดใหญ่นะครับนะ นะ ผมก็พูดเร็วไปหน่อยนะครับนะ นี่ครับภายในนะครับของฝักก็ ที่เราเห็นนะครับข้างนอกเมื่อสักครู่นี้ก็ ว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั่นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะ ที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มเนี่ยก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการ คัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะครับนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีละนะครับนะ แต่ส่วนท่านผู้ชมนะครับนะจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็ อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับเราคงไม่ไปเขาเรียกว่า ไม่สามารถที่จะไป บังคับให้ทุกคนนะครับก็คือเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะมันก็คงจะเป็นไปได้ยากเป็นไปไม่ได้ว่ากันง่ายนะ ส่วนด้านนี้จะเป็นยันตีนะครับนะเป็นยันตีนี่นะ ก็จะตอกเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมซูมนะครับให้ท่านได้ เห็นเนื้อในนะครับนะให้ท่านเห็นรายละเอียดให้ท่านอ่านรายละเอียดก่อนนะ หากท่านไหนที่อยากจะดูภาพนะครับนะ มีดเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะ ผมมีภาพถ่ายนะครับเป็นภาพนิ่งนะไว้ทุกเล่มนะครับนะเพียงแต่แอดไลน์ผมเข้ามานะ ก็คือ พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะครับนะอันนี้ถือว่าเป็น ID Line ของผมนะก็สามารถที่จะ เข้ามาพูดคุยสนทนากันได้นะครับนะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นยันตีนะครับนะแล้วก็อยู่ตรง นี้ก็จะเป็นพระปิดตาแล้วก็ตัวอุขนาดใหญ่นะ ก็เป็นด้านที่เป็นนาคเกี้ยวนะครับนะ เป็นนาคเกี้ยวนี่ก็นะครับนะ เดี๋ยววันหลังจะ เขาเรียกว่าขยายความนะครับเกี่ยวคำว่า ยันนะโมพุทธายะนะครับนะห้าพระองค์ก็คือ ให้ได้ทราบกันนะครับนะหรือว่าท่านไหนนะครับนะอยากจะ ติดต่อสอบถามนะครับนะใจร้อนนะครับนะเกี่ยวกับยันนะโมพุทธายะนะครับความหมายต่างๆก็ ท่านก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 นะครับก็ โทรเข้ามาได้เลยนะ มาสนทนามาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันว่ากันง่ายนะครับนะหากท่านไหนมี ดีๆก็โทรเข้ามานะครับคุยกันได้นะ ตัว นี้จะเป็นตัวอุนะครับนะตรงปลายของมีดแล้วก็จะเป็นยันใบพัดนะ บนตัวนาคก็จะมี ยันของพระเจ้า16พระองค์นะครับนะ ทุกตัวนะครับอักขระทุกตัวก็จะมีความหมายทั้งหมดนะครับนะบนหลังมากนาคนะครับนะ ก็จะตอกคำว่านามพะทะเขาไว้นะนามพะทะนี่เป็นธาตุสี่นะครับนะ เป็นเขาเรียกว่า4ตัวที่มีพลังมากๆนะครับนะมีความเข้มขลังมากๆก็ไม่รู้ก็คือ ถ้าเราท่องบทไหนก็ตามนะครับนะ เมื่อ ท่องจบแล้วนี่ก็ต้องตอกด้วยเติมด้วยคำว่านามพะทะไว้นะครับนะเป็นธาตุสี่นะเป็น กำลังค่อนข้างที่จะ สูงนะครับนะ ก็คือเป็น นะก็คือเป็นก็ไม่รู้ว่าเป็นเมตตานะ นะนี่คือเป็นธาตุน้ำนะครับนะเป็นเมตตานะ นะครับก็ ไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนรักคนชอบนะ มีแต่คนเมตตาว่ากันง่ายนะ นะครับนะ นะมะพะทะนะครับก็คือ เป็นธาตุสี่นะครับเป็นธาตุสี่เดี๋ยวก็ท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะครับนะอยากจะติดต่อสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอักขระอะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะ ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 ในทุกๆคำถามครับมีคำตอบนะ นะครับอันนี้ก็ ให้ท่านได้ชมนะครับนะ เขาเรียกว่า ผิวรายละเอียดนะครับนะ ก่อนที่เราจะเช่าหาบูชานะครับนะก็ต้องมีชั่วโมงนะ แล้วมีชั่วโมงบินในการเข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะ ก็อย่างน้อยก็ ให้มีความเชื่อมั่นนะครับนะ ก่อนเช่าหาบูชานะ ก็เรียนเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ นี่นะครับเต็มไปด้วยอักขระนะครับนะเป็นมีดที่ หาได้ยากนะครับนะมีดแบบนี้นะ นี่ครับก็ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปนะครับนะเกี่ยวกับ อักขระต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับความหมายต่างๆนะ ให้ท่านได้รับชมนะครับให้ได้รับฟังนะ นี่นะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะสันหนามากนะครับนะมีดเล่มนี้สันจะหนามากนะครับที่สำคัญนั้นเป็นสันปะหมอนะ นี่ครับก็ หมายท่านชมนะครับส่วนกันของมีดนี่ผมก็ได้เคยเรียนเอาไว้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะ ต่อให้มีดไม่ได้มีอักขระนะครับนะตอกไว้บนใบมีดแต่ก็ ให้ท่านมั่นใจให้ท่านเชื่อใจนะครับว่า ในกันมีดนี้ก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของมวลสารต่างๆนะเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะต่างๆก็ดีนะครับนะ จะถูกบรรจุเอาไว้ที่กันนะครับ นะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บท่านก็จะปิดด้วยข้างนี่นะ แต่มีดยุคกลางนะครับก็จะเป็นโลหะครอบเอาไว้นะครับก็ป้องกัน มวลสารต่างๆที่หลุดล่อนออกมานะ ก็เป็น มีดที่ได้ผ่านการพัฒนานะครับนะจากมีดยุคต้นยุค มานะครับนะจากมีดยุคต้นมานะครับมาพัฒนาให้มีความ เขาเรียกว่าคลาสสิกมากขึ้นให้มีความงดงามมากขึ้นนะ ก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับการทำงานก็ต้องมีการพัฒนาให้ดีขึ้นนะ อันนี้ก็ไม่ได้ แปลกอะไรนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามานะครับก็คือทั้งหมดก็ อยู่ที่นะครับก็คือ14กับ15วินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็ อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วนะครับเมื่อท่าน เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับนะต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ ตรง ปลายด้ามมีดนะครับจะเป็น รอยจานนะครับนะจะเป็นรอยจานคำว่า นะโมพุทธายะเอาไว้นะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกเอาไว้นี่นะครับนะ เป็นยันนะ แต่นี่มันมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามาดูของจริงแล้ว ถ้าเห็นของจริงนะครับจะชัดมากเลยนะ พอนี้แสงมันเยอะไปหน่อยนะครับนะก็ นะเอามาให้ท่านได้รับชมเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นนะครับนะจนถึงเวลาขณะนี้นะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อหากชมแล้วนะครับหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะอย่าลืมนะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ การให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ